สวัสดีค่ะพ่อมนค่ะ
สวัสดี
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อมนค่ะในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเลขพ่อมนเขาค่ะท่านผู้ชม เลขพ่อมนนี่เขาสองคลิปเนาะค่ะคลิปแรกค่ะงวดที่ผ่านมาถือไว้คุณพ่อ ค่ะคลิปแรกเนาะ คลิปแรกงวดที่ผ่านมาอันมือมือบางวันที่ค่ะคุณพ่อจับทางกลางเออนั่นละ ค่ะ คลิปแรกงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเลขพ่อม่นเข่าก็คือ ห้าสามศูนย์เนาะค่ะ เลขกุมารคนแรกบอกเนาะค่ะห้าสามศูนย์ ผู้ใดหมุนเอาคือไรค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดหมุนเอาคือไรเนาะค่ะห้าศูนย์ค่ะ แล้วก็มาคลิปที่สองเนาะค่ะ คลิปที่สองนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ตกพูดเนื้องัวเนาะค่ะ ตกพูดเนื้องัว ทั้งเบิดนี่ห้ากองเพิ่นว่ากองละร้อยเนาะค่ะคุณพ่อตีให้หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ตัดออกมาเนาะค่ะแต่ว่ามักแห้งก็คือห้าศูนย์เพิ่นว่ากับหนึ่งห้าเนาะค่ะ ในความฝันของพ่อมนนี่ ศูนย์ศูนย์นี่เขาเลขออมสิน แล้วก็ห้าศูนย์นี่เขาเลขไทยเนาะค่ะ ถือว่าเขาสองคลิปค่ะท่านผู้ชมแล้วก็โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายนี่คลิปที่สามนี่พ่อมนเพิ่น ฝันเห็นเด็กน้อยอีกเนาะค่ะเป็นเด็กน้อยแฝดผู้ชายเนาะค่ะ ตีเลขหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใด กันไว้เจ็ดเจ็ดก็คือเขาได้เต็มๆเนาะค่ะเพราะว่าถ้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็ต้องมาเจ็ดเจ็ดนำเนาะค่ะหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกันตามตำราเพิ่นว่าเนาะค่ะ คุณพ่อนี่ เลขเขา สองคลิปเนาะค่ะให้ทั้งเบิดมาสามคลิปคลิปที่สามนี่เฉียดเนาะค่ะถือว่าเป็นผู้ที่ฝันแม่นเนาะค่ะเลขของคุณพ่อนี่เขามาแล้วสองงวดซ้อนแล้วค่ะงวดนี้ถ้าเขาอีกเป็นงวดที่สามเนาะค่ะอ่ะมาลองเบิ่งเนาะค่ะสีมาบอเนาะค่ะ งวดที่สามนี่คุณพ่อนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วว่าซั่นคุณพ่อฝันเมื่อไรคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนล่าสุดมาตามคุณพ่อมื้อนี้วันที่สิบแปดค่ะท่านผู้ชม ฝันแนวใดคุณพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันอะไรไปไต่กบ ฝนตกแห้ง
ค่ะ
โอ้จักฝ่าห้องฝ่าอย่างก็ได้ว่าโอ้ จับกบก็น่าวะฝ่าไม้พ้นไม้
อืม
ก็ได้ไปไต่กบ ไต่ไปไต่ไปน้ำ ริมห้วยริมห้องไป
ค่ะ
บูปลาบูดงไป
อืม
ผู้นี้ไปแต่ มันก็เป็นทงหน้า ทงหน้า กบก็ห้องเป็นบนบนอยู่
อืม
ก็ได้ ไต่ไปไต่ไปแง่งไปนะ ไปเห็นกบโค้มกันบ้านนะเลี้ยงไอ้หุยอยู่กบ
อืม
กดว่า
จะครูคุณพ่อ
มันถือผลไหม มันโค้มกันเลี้ยงไอ้หุยอยู่โอ้ยกบตัวนี่ว่า มันห้องอยู่อบอยู่
ค่ะ
เลย โคบเอาโคบเอาก็ไล่ก็ใส่ของโอ้ยกบโค้มอย่างดี
จะครูคะคุณพ่อครูหนึ่งหรือสองครู
คู่เดียว
ครูเดียวเนาะค่ะ
คู่เดียว
อืม
บ้านก็ไปพอก มันอีกบ้านเนี่ย พอมันอีกวัน มัน อยู่สองตัวว่ะ
มันเฮี้ยงกันบ่คุณพ่อ
มันเฮี้ยงกันอยู่สองตัวมันบ่ได้โค้มมันเฮี้ยงกัน
อืม
พอดีก็จับเอาตัวนี้ว่ะนะจับเอาตัวนี้ว่ะนะตัวนั้นมันก็บ่ตีงว่ะก็เลยว่ามันบ่ดีนบ่ตีง
อืม ค่ะ
ว่ะ บานนี้ ห่วยมันมันตายตัวนี้ว่า มันตาย ตายแต่ว่ามันโม อันนั้น มันบ่หงายหน้า
อืม
มันมันหมบอยู่
ค่ะ
มันตายมันหมบอยู่ ก็ได้ อันจับมันหงาย ท้องขึ้นมามัน
อืม
อันนอนแผ่อยู่ หงายท้องนอนแผ่ เห็นเด็กว่ะ
อืม
เห็นเด็กอยู่ในท้องกบ
ค่ะ
โอ้ย เด็กตัวนี้ว่ะตัวแดงจึงคืงเดียว
โอ้
เก้า ศูนย์เจ็ด
เห็นเก้าศูนย์เจ็ด
เออตัวแดง
เห็นชัดเจนบ่คะคุณพ่อ
โอ้ยสัตว์
อืม
สัตว์แล้วตัวแดงคืงเลย
ค่ะ
ง่าย เด็กตัวนี้โอ้ยเอาไว้นี่ละ เอามันนอนตากแดดตากฝนไม่นี่ละ
อืม
ก็ได้อันนั้นก็ได้เห็นเด็ก เห็นเด็กก็ได้อัน ว่า อัน ก็ได้เอาก็ได้ได้เอากบนั่น
ค่ะ
เออเอาเมียให้ลูกเบิ่งกันหน้าว่ะ
อืม
เออ ก็ได้ใส่ของ
ค่ะ
อืมเอาเมียนำมา เมียให้ลูกเบิ่งเด็กว่ะ
อืม ค่ะ
ก็ได้ได้วางสั่นนะบานก็ได้อัน บานก็ มันก็ดิ้นบานนี่ ดิ้นก็ได้หุ่มเมียบานนี่ เออหน้าพี่ขิงนะ
อืม ค่ะ ก็คือฝันว่า ในความฝันของคุณพ่อนี่ คุณพ่อพ้อกบเป็นนี่ สามตัวแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
โค้มกันนี่คู่หนึ่ง แล้วก็ได้อีกตัวหนึ่งแม่นบ่
เออ
บาดนี้กบตายนี่ก็ได้คือกันแต่ว่าได้ตัวหนึ่ง
เออ
อืม
แต่ว่ามันตาย
ที่ว่าตายก็ได้คือกันแต่ว่าได้ตัวหนึ่งแต่ว่าเห็นเลขนำแม่นบ่
เออ
อยู่ในท้องตัวที่มัน
เออเออ
ตายไปแล้ว
เห็นเด็กในท้องกบ
อืม ก็เลยสิเอาเมื่อเมื่อให้ลูกเบิ่ง
อืม
เลยสิเอาเอาใส่ของบ่คะ
เก้า เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดคุณพ่อเอาใส่ของหรือใส่ถุงยาม
ใช้ของ
ใส่ของเนาะค่ะ
ใช้ของน้ำกันครับม้วนมันเป็น
อืม
นั่นนะ
ในความฝันนี่คุณพ่อไปไต่กบจักคน
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวเลยเนาะ
คนเดียว
ค่ะเลาะห้วยเลาะห้องไปคุณพ่อว่า เราไปพ้อกบ มันโค้มกันคู่เดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม คู่เดียวเนาะค่ะ แล้วก็ไปพ้ออีกสองตัวนอนเฮี้ยงกันอยู่เนาะ
อืม
เฮี้ยงกันลองซ่องอยู่แต่ว่าคุณพ่อจับเอาตัวหนึ่งก่อนแม่นบอกคุณพ่อ
เออ
จับเอาตัวหนึ่งก่อนบัดตัวที่สองจับขึ้นมาแล้วมันตาย
มันมันกบตาย
เป็นกบตายแต่ว่าเห็นเลขอยู่ใต้ท้องมัน
เออ
อืมค่ะ แต่ว่าก็ได้เอาเนาะค่ะอ่ะบาดนี้สิถามคุณพ่อได้บาดนี้ ถ้าให้ตีจากฝันนี่คุณพ่อคิดว่าเป็นเลขหยัง
ก็เรียกกันยังได้ท้องกบนะ
คุณพ่อสิให้ในท้องกบเลยบ่คะ
เออกันมัน กบมันก็เก่าอยู่แล้ว
อืม
บานนั้นตายมันก็ศูนย์
อืม
เออ
เจ็ด เจ็ดก็จับเนาะคุณพ่อถ้าเว้าถึงตีเนาะค่ะแต่ว่า
เออ เออ เก็บ
เลขนี่บ่ได้ตีเด้อค่ะท่านผู้ชม
บานนั้นก็จับเอาเด้เขาจับกบ
เป็นเลขที่คุณพ่อค่ะ
จับเจ็ดเลย
เป็นเลขที่คุณพ่อเพิ่นเห็น เพิ่นว่าอยู่ใน ท้องกบเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเว้าถึงว่าเลขที่เห็นในท้องกบนี่ถ้ามาตีใส่กันนี่ มันก็เข้ากันเนาะคุณพ่อเนาะ
โอ้ยมันตรงกันเบิด
ค่ะมันตรงกันกับ
มันตรงกันกับกบเบิด
เลขที่คุณพ่อเห็นเนาะค่ะ
กบ
แต่ว่า ถ้าสิตีเอาเด้คุณพ่อ
กบมันก็เก่าอยู่แล้ว
ค่ะ แต่ว่าถ้าสิตีเอาเด้คุณพ่อ คุณพ่อคิดว่าถ้าแม่นตีเอานี่สิเป็นเลขตัวใด
ให้มันตีเอา
ค่ะ
กบมันตาย กบมันตายมันก็เป็นอันนั้น อันกบก็เก้า ตายก็ศูนย์
อืม คุณพ่อยืนยันคำเก่าเนาะค่ะ กบกับเก่าตายกับศูนย์แต่ว่า
เออ ศูนย์เก้าก็เป็นได้
ถ้านับจำนวน
เก้าศูนย์
กบแล้วเนาะค่ะ กบสามตัวอาจสิเก้าสามหรือบ่ก็ เก้าสี่ก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าเก้าหนึ่งก็เป็นไปได้หรือเก้าศูนย์หรือเก้าสองก็เป็นไปได้เนาะค่ะ นอกเหนือจากนั้นให้ท่านผู้ชมทางบ้านตีเอาเนาะค่ะ สามารถตีไปได้หลายรูปแบบเนาะค่ะ เพราะว่ากบโค้มกันก็มีเนาะค่ะ อาจสิ
มันแปลได้เบิดนะซีซีก็เป็นได้ควบคุมกัน
ค่ะ ค่ะ มัน มัน มันตีได้หลายอย่างเนาะคุณพ่อค่ะ
เก้าซีซีก็เป็นได้
แต่ว่าที่แน่ๆคุณพ่อเพิ่นว่า เพิ่นให้เอาเลขใต้ท้องกบเนาะค่ะ ที่คุณพ่อเพิ่นเห็นตัวแดงจึงคืงเพิ่นว่าค่ะเอาตัวนี้เพิ่นว่า เพราะว่าเป็นกำลังเป็นคลิปแรกเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
เอาเน้นๆเลยก็คือเก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ
อืม
ตัดกับหมุนเอาในหันเนาะค่ะ เป็นแนวทางของพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่ หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อมน ในงวดนี้สุขูสุคนค่ะ ถ้าคุณพ่อฝัน เดี๋ยวมาตามให้ใหม่เนาะคุณพ่อเนาะ เดี๋ยวมาตามอีกเพราะว่าคลิปนี้กำลังเป็นคลิปแรกค่ะท่านผู้ชม
อืม น้อยสิซื้อไว้ตัวดีเลย
อืมสิซื้อใบลอตเตอรี่อยู่เพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันคักเนาะค่ะ
ซื้อไว้หนึ่ง
เห็นตัวแดงจึงคืนเพิ่นว่าเสียดายงวดว่างหัน คุณพ่อเนาะหนึ่งหนึ่งเนาะโค้งสุดท้ายเสียดายแห้งค่ะท่านผู้ชม
ซื้อไว้ดีก็ได้นี่
ออกเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะงวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะ แต่ว่าเลขคุณพ่อนี่เข้า คลิปแรกกับคลิปที่สองหาศูนย์เนาะค่ะจะจะเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะมาแล้วสองงวดติดค่ะงวดนี้ถ้ามาอีกเป็นงวดที่สามขอให้มาอีกเนาะคุณพ่อขอให้มีโชคกับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะ
อืม
คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่
มีซ้ำนี่เนาะ ขอบคุณพ่อมนหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพ่อมนเนาะค่ะในงวดนี้พ่อมนนี่ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปหาไต่กบเพิ่นว่าในความฝันนี่ฝนตกแห้งแห้งเพิ่นว่าค่ะเทิงฟ้าเทิงฝนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าเบิ่งไปหาไต่กบก่อนน้าเพิ่นว่าค่ะพ่อมนนี่ก็เลยย่างเลาะลำห้วยไปเพิ่นว่าค่ะเลาะป่าเลาะดงไปแล้วไปเห็นทุ่งนาเพิ่นว่าค่ะ เสียงกบนี่ฮ้องเป็นบนๆอยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยสาดไฟไปเนาะค่ะสาดไฟไปแล้วไปเห็นกบคู่หนึ่งเพิ่นว่ามันโค้มกันอยู่เพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่ก็เลยจับเอาเพิ่นว่าค่ะก็ย่างไต่ไปอีกเพิ่นว่า ไปพ้อกบสองโตวเพิ่นว่านอนเฮี้ยงกันเฮ็ดเตดเปดอยู่เพิ่นว่าค่ะพ่อมนนี่ก็เลยจับเอาตัวแรกเนาะค่ะ ใส่ของเนาะค่ะได้ทั้งเบิดเป็นสามตัวแล้วเนาะค่ะแล้วก็ไปจับเอาอีกตัวหนึ่งเพิ่นว่า มันคือบ่ตีงแท้เพิ่นว่าจับขึ้นมาล่ะมัน ตายแล้วเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่ก็เลย เบิ่งท้องมันเพิ่นว่าค่ะ เห็นเลขสามตัวแดงจึงคืงเพิ่นว่าค่ะ ชัดเจนเพิ่นว่าค่ะเก้าศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าค่ะห่วยเพิ่นว่าเลขตัวนี่เพิ่นว่าค่ะในความฝันก็เลยเอากบตัวนั้นใส่ในของไปนำเนาะค่ะ เอาไปให้ลูกเบิ่งก็น่าเพิ่นว่าค่ะเทื่อลูกอยากได้เพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็หูเมื่อบ่อยแต่เอากบตัวที่เห็นเลขน่ะใส่ของก็หูเมื่อเลยเพิ่นว่าค่ะพอม่นให้แนวทางมากก็คือเก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ เน้นพร้อมเนาะค่ะเลข เห็นในท้องกบเนาะค่ะ ตัวแดงจึงคืงเพิ่นว่าชัดเจนเลขสามตัวเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อว่าตัดกับหมุนกับเก้าเจ็ดเนาะค่ะเก้าศูนย์แล้วก็ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ ถ้าไผสิตีเอาจากฝันก็ตีได้เนาะค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนี่ บ่ตีเพิ่นว่าเขาให้มาแล้วเพิ่นว่าเอาในท้องกบเลยเพิ่นว่าค่ะเก้าศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเน้นๆก็คือถ้าแม่นตีก็สิเป็นเก้าศูนย์เพราะว่ากบ มันนี่ตายไปแล้วเนาะค่ะ คุณพ่อก็เน้นเก้าศูนย์เนาะค่ะเลขสองตัวสามตัวเก้าศูนย์เจ็ดตรงๆเลยเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่อมนในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อมนสุขูสุคนค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ